สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นั้นจะนำเพื่อนๆไปที่ อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ เราจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นครับภูทอกหรือว่าภูเขาที่โดดเดี่ยวนะครับ ซึ่งที่แห่งนั้นเป็นที่ตั้งของวัด เจติยาคีรีวิหารครับ ไฮไลท์ก็คือทางที่เป็นไม้ยื่นออกมาริมหน้าผานะครับ ที่แห่งนี้ทั้งสูง ทั้งเสียว ทั้งสวยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆที่กลัวความสูง ไม่แนะนำให้ขึ้นไปเที่ยวณที่แห่งนี้ครับ ก่อนเข้ามาที่วัดภูทอกครับ ผมได้ออกพื้นที่กับทีมงานครับ แล้วก็ได้ของฝากเป็นหน่อไม้ดองครับ จึงนำมาถวายให้แม่ครัวที่วัดภูทอกทำถวายพระครับ
หน่อไม้ส้มมาถวายพระ
สาธุค่ะสาธุสาธุ
นะครับ ประกอบอาหารทุกวันตีสี่คุณแม่มาแล้ว
ค่ะทุกวันค่ะ ตี 4มาแล้วค่ะ เพราะว่าพระค่ะตี
ตีสี่มาแล้ว
4มาถึงในครัวแล้ว
ทำความสะอาดต่อจนถึงบ่ายเลย
ทุกอย่างนี่แหละจนถึง5 โมงเย็นสาธุค่ะมาตั้งแต่ตี
สาธุครับอนุโมทนาด้วยนะครับ
4แล้วนี่
ครับผมโอ้
<laughs> ทำทุกอย่าง
เก่งมากเลยครับวัดสะอาด
ค่ะ ค่ะล้างห้องน้ำอะไรทำทุกที่
โอ้สาธุด้วยครับ
ในวัดทำทุกที่เลยค่ะ
ครับผมสาธุด้วยครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะค่ะ
กำลังจะขึ้นไปที่เขาภูทอกนะกับแม่มาจากอำเภอบ่อไร่ หนองคาย แม่มาจากบ่อไร่เนาะ บ่อเฝ้าไร่ ไปคุณแม่ขึ้นไปเลย นำไปเลย มาถามมูอยู่ ผมขออนุญาตขึ้นก่อนได้ครับท่าน ครับผม บริเวณนี้ก็จะมีหินคล้ายๆหินนาคานะครับ คล้ายๆเกล็ดงูใหญ่ นี่นะฮะ ภูทอกมีด้วยกันทั้งหมด6ชั้นนะครับนี่คือชั้นที่1นะครับก็จะมีบันไดไม้ขึ้นไป ชั้นที่7ก็จะเป็นดาดฟ้ามั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับ เราจะขึ้นไปบนนู้นครับ6ชั้นนะครับ นี่ชั้นที่1โดยมีน้องโจ้นำไปครับไปเลยครับ ระหว่างทางก็จะมี ป้ายนะครับ ป้ายคำสอนใจร้ายเป็นคนใจกังวลเป็นบ้าใจกล้าเป็นนักรบใจสงบเป็นนักปราชญ์ใจฉลาดเป็นบัณฑิต ใจไม่ยึดติด เป็นนิพพานนะครับ ตัวจริงก็บอกว่ามันสีสั้น จากสันนะ
ชั้นสี่
คือบ่ขึ้นไปสันหาสันหกรถ
โอ้ยอันน้องเพิ่นอันย่าน
ย่าน แต่แม่นี่บ่ย่านเนาะ
ขาสั่นพุ่นละข่อยไปบ่ได้
มา
พาเพิ่นมาเที่ยว
อ๋อป้ามาจากไสครับเนี่ย
เพิ่นมาจากขอนแก่นพุ่นเนี่ยมาจากอำเภอแวงน้อยพุ่นนะ
ขอนแก่น ไปเที่ยวใส่ต่อให้นี่ต่อ
ว่าสิไปเดินถนนคนเดินด้วย
อ๋อริมโขงอ่ะ
บึงกาฬ จ้า
ไปถนนคนเดินต่
จ้า
บ่กล้าบ่กล้าย่านไม้มันหัก
อย่านไม่หักเสียวเนาะ
มันสิรับน้ำหนักข่อยบ่ได้
มาถึงจุดนี้ครับขึ้นได้2ทางฮะ ทางนี้เป็นบันไดไม้นะครับ220 เมตรจากตรงนี้ ทางซ้ายเนี่ย ถ้าทางขวาเนี่ยทางขวาบอก200 เมตรระยะทางใกล้กว่าแต่ว่า อาจจะมีความลื่นนะ ฉะนั้นเราเลือกไปทางที่มีความลื่นดีกว่า adventure ระวังหมื่นช่วงนี้ฝนตกครับผม ขึ้นมาตรงจุดนี้เริ่มเห็นวิวแล้วนะครับเนี่ย เป็นวิว ข้างล่างนี่เป็นสวนยางพาราครับ เนื่องจากว่าอาชีพหลักเลยนะของ พี่น้องที่บึงกาฬนั้นจะปลูกยางพารานะครับ 90% ของพื้นที่เลยครับว่างั้น จะไม่เห็นนานะไม่ค่อยมีแปลงนานะครับข้างล่างนี่บริเวณวัดเขียวขจีเลย นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ ระวังหักด้วยนะ ต้องสังเกตด้วยนะบางไม้บางทีก็อาจจะไม่ได้ซ่อมบำรุงทุกขั้นทุกตอนนะครับ ไปตามมาเลยเพื่อนจะเริ่มเห็นวิวที่สวยแล้วนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ คุณแม่มาจากไหนครับ
มาจากกระทง
กาบเชิงสเรน
จ้าจ้า
เพื่อนไปไหน
อันลูกชายขึ้นไปแล้วสองคนน่ะ
เหรอคุณแม่นั่งเล่าอยู่นี่
นอนนู่น จ้า
แม่เหนื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อย
แม่มีน้ำดื่มไหม
ลืมน้ำเรือนิดนึงก็เลยว่าลูกเอ้ยแม่ขอพักตรงนี้นะแม่ไปไม่ได้
ขอพักก่อนเนาะโอ้
โอ
หายใจ้ลึกแม่ใจมันจะขาดเนาะ
จ้า
แต่วิวสวยนะ
อืม
หายใจลึกๆโอเค
ก็แม่ไปเที่ยวมาจากนู่นด้วยไง
น้ำถ้ำพระ
ที่เขาว่าภูเขาผัวเมียลูกไง นั่นแหละเหนื่อยเดินไปมาทีนี้ก็มาขึ้นอีนี่ก็มาได้ถึงนี่เหนื่อย
มันก็ไม่ไหวแล้วนะเราไม่ใช่วัยรุ่นเหมือนเขาเนาะ
จ้า จ้าเนี่ย65ค่ะ
65แล้วก็แข็งแรงอยู่นะก็ขึ้นได้โอเคแม่
จ้า
ลูกพามาเที่ยวนะออกกำลังกายด้วย
จ้า จ้า
ขออนุญาตคุณแม่
ทีนี้ก็จ้า
สัมภาษณ์ไปลง YouTube หน่อยนะ
จ้าไม่เป็นไรลูก
ได้นะ คุณแม่จะพักเท่าไหร่หรือว่ารออยู่นี่
พักแล้วค่อยดูจ้ะถ้าแข็งแรงก็จะเดินไปถ้าไม่แข็งแรงแล้วก็จะเหนื่อย
ไม่ใช่เขาลงฝั่งนู้นทิ้งแม่ไว้คนเดียวไม่ได้นะ
เออ
ไม่เป็นไรเนาะ
แล้วแม่ก็ไม่จะลงไปนะลูก
โอเคโอเคแม่มันจะอ้อมอย่างนี้โอเคแม่นะ
จ้า อืม
ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
ขอบคุณจ้าโชคดีลูก
ครับผมครับ เจอกับคุณแม่นะคุณแม่ก็มานั่งพักแล้วเราไปต่อนะแม่นะขออนุญาต
จ้าจ้าจ้า
ครับผม นี่ครับทางก็โคตรเคี้ยวไปครับ
ว่าไหนๆว่ากูไปแล้ว
แม่นบ่ บอกได้ว่า เสือเขียวน่ะ
กูไปนำแล้ว
ค่อยๆไปนะโจ้นะ คุณโจ้นี่กลัวความสูงนะ เจอความสูงแล้วขาสั่นเลย โจ้นี่เป็นคนกลัวความสูงพี่รู้แต่ตอนนี้ขึ้นมาน่าจะชั้นที่5ละ เดี๋ยวดูบรรยากาศ เนี่ย ทางเดินมาก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับคือทางเดินมานี่จะยื่นหน้าผาออกมาแล้วก็มีไม้ค้ำอยู่ กลัวไหมครับถามจริง ตอนนี้
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับผม
ไม่เท่าไหร่
ครับผมวิวนิดนึงจังหวะที่ไม้มัน
ยวบ
อ่อน
ไม้มันยวบนะครับ โอเคนะเดี๋ยวไป
ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อ
นี่ไปต่อสาวๆขึ้นได้เห็นไหม ไม่เป็นไร นะครับ
แต่ได้ยินเด็กคนนึงเขาพูดว่า
ว่าไง
คอยว่าไปแล้ว
กูว่าไปต่อแล้ว <laughs> นี่นะครับ ให้เด็กก็ขึ้นสาวๆขึ้นได้ อันนี้น้องมาจากกาบเชิงไหม ไม่ใช่นะโอเคนึกว่ามาจากกาบเชิงแม่รออยู่ตรงนั้น <laughs>
ยังมีอีกเซตหนึ่งนะคะอยู่ข้างบน
อ๋อใช่เขาเดินไม่ไหว ครับ นะครับไกลๆน่ะ เป็นภูเขานั่นคือภูลังกานะครับที่มี หินนาคาและนาคีนะครับ ภูลังกาตั้งเด่นเป็นสง่ากลางทุ่งกว้างนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นต่อไปเพื่อนๆเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูอีกครับ ไปโจเดินขึ้นไปเลย ขึ้นไปอีกนะนี่ว่าสูงแล้วขึ้นไปอีกนะ ไป เพื่อนตามมาครับนี่คือ ผาเขาเรียกว่าดินแดนแห่งสวรรค์นะเดินไปด้วยชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยตามมาครับผาเทพนิมิตครับ ช่วงนี้นะครับ
ชี้แนะอยู่
ไม่ใช่ช่วงนี้ชี้แนะช่วงนี้จะแคบๆเนี่ย นะครับเพราะว่าเป็นทางเดินเล็กๆแคบๆนะ
เดินระวังนิดนึงนะครับ
ระวังนะครับระวังช่วงไหนที่มันยวบเนี่ย ก็จะเสียวนะครับ
ห้ามเลยนะครับ
โดยเฉพาะท่านที่กลัวความสูงแล้วอย่ามองลงไปนะครับตรงช่องยังมีช่องเห็นไหม เนี่ยนะฮะมองลงไปเนี่ย คืออะไร
อยาก
เสียวสิครับมองลงไปเนี่ย เอานะฮะค่อยๆไปครับ ผมเองก็กลัวความสูงนะครับบอกก่อน ใครจะไม่กลัวเนาะ
ผมทำทางประหยัดสิ
<laughs> ผมทำท่าไม่กลัวเพื่อที่จะเก็บมาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมของผมครับ ไปต่อนะฮะไปต่อเพื่อนๆครับ ผาสวรรค์นะครับแถวนี้ ก็มั่นคงแข็งแรงนะผมเดินแล้วแถวนี้ไม่ยวบครับ
เราต้องเชื่อมั่นระบบวิศวกรนะครับ ไม่งั้นเราจะ
เสียว
ตื่นเต้น
มีน้ำตกด้วยเพื่อนๆฮะ นี่ มีน้ำตกเล็กๆนะครับ โอ้โห
โอ้ย เสือเหลือ
เดินมาเจอผาน้ำตกครับนี่สวยครับเป็นม่านน้ำตกเล็กๆ นี่คือทางขึ้นชั้น 6 ครับ แต่ว่า ก่อนจะไปชั้น 6 จะไปพุทธวิหารคือจะมีพระพุทธรูป ให้กราบนะครับไปกราบนมัสการพระอาจารย์จวนนะครับ หลวงปู่จวน นะครับ ไปกันครับ นี่ครับก็จะมาพบกับ รูปปั้นพระอาจารย์จวนนะครับที่ท่าน เป็นรูปปั้นท่านยืนมอง นะครับมองวิวอยู่ด้วยความสงบนะครับ โจ้นี่เป็นหลานพระอาจารย์จวนเหรอถามจริง
เป็นญาติ
เป็นญาติ พระอาจารย์จวนจากอำนาจเจริญนะ นี่กราบนมัสการท่านก่อนมาถึงแล้ว กราบท่าน
หลวงปู่จวนกุลเชฏโฐนะครับ ผู้ที่บุกเบิก การก่อสร้างสะพานไม้แห่งนี้นะครับ เพื่อให้สื่อความหมายถึง การเดินไปตามเส้นทางธรรมที่สามารถน้อมนำสัตตบุรุษให้หลุดพ้นความทุกข์ ทั้งปวง จนอยู่เหนือโลกได้ต้องเป็นผู้มีความเพียรพยายาม มีความอดทนความมุ่งมั่นอีกทั้งยังต้องรู้จักประคับประคอง ควบคุมสติปัญญาสัมปชัญญะ ที่ไม่ยอมให้ตกอยู่ในความประมาท แล้วเราก็จะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ นี่คือสะพาน รอบภูทอกสื่อความหมายเช่นนั้นนะครับ ขณะนี้เราเดินมาถึงชั้นที่ 5 เพื่อนๆครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านั้นคือภูทอกใหญ่นะครับ ที่เราเดินอยู่ขณะนี้คือภูทอกเล็ก เดินมาถึงชั้นที่ 5 เราก็มาพบกับไกด์นำทางครับ
นี่ไกด์นำทางวิ่งไปแล้วลูกพี่นะ
ของแท้
ลักษณะหินเนี่ยนะครับคล้ายๆกับ
ของแท้
หินนาคาที่ภูลังกาใช่ไหมฮะจะเป็น ลักษณะคล้ายๆกันครับซึ่ง ลักษณะทางธรณีวิทยาก็ไม่ไกลจากกันมากก็คงไม่ต่างกันนะหินนะเห็นไหมคล้ายๆเกล็ดงูเหมือนกันนะ
พิสูจน์หลักฐาน
เนี่ยกรณีพิสูจน์หลักฐานอยู่ลูกพี่เขาพิสูจน์อยู่
ยิ้ม
เนี่ยคล้ายๆมีโป่งอะคล้ายๆ สุนัขก็รับประทานนี่หมาป่านะฮะ เป็นเจ้าถิ่นเนี่ย คล้ายๆเป็นดินโป่งฮะแต่ว่าก็จะไปกินน้ำนะคอยดูนะ นะ
ไป ไปเลยน้ำ
ก็ไป
หรือว่าผมนำนะครับ
ก็รอเราไปครับ ตรงจุดนี้ครับเพื่อนๆก็จะมี รูปปั้นของพระอาจารย์จวนหลวงปู่จวนนะครับกุลเชษโถแล้วก็มีคำให้กล่าวขอขมานะครับ เพื่อนๆที่มานะครับก็ แวะมาขอขมาที่อาจจะได้ล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาที่มีเจตนาหรือไม่เจตนา ต่อหน้าหรือลับหลังนะครับ ซึ่งเราก็เป็นมนุษย์ที่ขาดเขา บางครั้งอาจจะทำผิดโดยไม่ทราบสาเหตุ หรือรู้เท่าไม่ถึงการก็มากราบขอขมาณจุดนี้นะครับ เมื่อเรากราบขอขมากราบขอพรจากหลวงปู่จวนนะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปที่ชั้นที่ 6 แล้วก็จะขึ้นไปที่ชั้นที่ 7 นะครับ การเดินทางในวันนี้ก็ มีไกด์นำทางพาไปครับ ซึ่งเรามาค้นพบเขา นะครับ มาบรรจบพบกับไกด์ในชั้นที่ 5 ครับ ไปต่อกันชั้นที่ 6 ครับเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชม มีไกด์นำเที่ยวนะฮะ นี่ครับไกด์เราโอ้โหตามไปแล้วเดี๋ยวตามไปนะ นี่นะฮะ จะนำทางเรามาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วตามจุดต่างๆเดี๋ยวตามไกด์ไปครับไปนะฮะตามไกด์ไปครับคุณโจ้ ขึ้นไปสู่ชั้น 6 นะ นู่นนะไกด์ไปแล้วชั้น 6 ไกด์ก็นำทางไปครับไกด์บอกมาทางนี้ไป ตามเข้าไปครับ นี่ครับ ไกด์ก็นำเราไปนะวิ่งนำหน้าไปเลย เราจะตามเข้าไปครับ เพื่อนๆครับขณะนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้น 6 ชั้นสุดท้ายแล้ว จริงๆมีอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าทางมันจะรกตอนนี้มันหน้าฝนแล้วต้นไม้เยอะมาก เราจะหยุด ชั้นสุดท้ายไว้เท่านี้แล้วก็จะเดินลงนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยถ้าเกิดมาเย็นๆตอนนี้4 โมงเย็นครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาสัก6 โมงครึ่งจะเห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยมากนะครับ วันนี้ก็มา4 โมง เหงื่อแดดเปรี้ยงครับก็ดีครับได้ออกกำลังกายเดี๋ยวลงไปพอแล้วครับ สวัสดีทุกท่านขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ เพื่อนครับ ถ้าขึ้นไปอีกก็จะเป็นชั้น 7 ซึ่งเขาเรียกว่า สวรรค์ชั้น 7นะครับดินแดนแห่งสวรรค์ แต่ไกด์ของเราวิ่งกลับมานะครับไกด์เขาจะให้ขึ้นหรือไม่ ขึ้นไหมครับ หัวหน้า ขึ้นไปนู่นไหม หัวหน้าไม่ตอบแต่ว่า หัวหน้าบอกต้องขึ้นไปชั้น 7 อีกนะครับยังจะปิดคลิปนั้นยังปิดไม่ได้นะฮะ หัวหน้าบอกต้องขึ้นไปชั้น 7นี่ฮะไกด์เรานำไป บอกว่าไปชั้น 7 ด้วยเอาไปก็ไปครับ ตามไกด์ไป ตอนแรกว่าจะปิดคลิปครับแต่ว่า ไกด์บอกต้องมาชั้น 7ไหมไหนๆมาแล้วต้องมาให้ถึงครับนู่นฮะไกด์นำไปก่อนแล้วคุณโจ้ก็ตามไป เดี๋ยวผมก็จะตามไปอีกครับ บนหน้าผานี่ก็น้ำ หน้าฝนก็เย็นสบายครับมีน้ำ หยดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงหินนี่ก็หน้าผาหินก็จะมีมอสมีพืช เกาะอยู่นะครับ
ขึ้นมาที่ชั้น 7 ครับ เราเหมือนจะโดนไกด์เทนะครับ ตอนนี้ หาไกด์ไม่เจอครับ เราก็คล้ายๆว่าคนที่กำลังหลงทาง ก็มาเจอกับพ่อแม่พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ครับ ก็หลงทางมาเหมือนกันครับ หาทางลงไม่เจอฮะตอนนี้
พวกผมไปผิดทาง
สันเจ็ด
เจ็ด
สันเจ็ดไปทั้งพี่
ขึ้นไปนี่อีกมาพี่
นะนี่สันเจ็ดสันสุดท้ายแล้วครับ
พวกผมมานี่
จะค่อยลงมาสันหก
มาแยกเมื่อกี้นี่ก็แล้ว
อ๋อ
โอ้ทั้งอยากขึ้นมันอยากอ้อมเขาถึง
ย่างน้ำ นี่เลยย่างไก่พูด
มาแต่ทางใดเนี่ย
โค้งเขาได้ปลาผมครับ
ผมอ้อมไปพุ่น
บ่มาจากจังหวัดใดไหมความหมาย
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำส้ม
แมนค่ะ
ปานแขกแข้งหาง <laughs> ชาวกาฬสินธุ์นะครับเดินหลงมา พี่น้องชาวกาฬสินธุ์เดินนำไปแล้วตามไปดิโจ้ ตอนนี้คุณโจ้เริ่มไม่มั่นใจแล้วหลงป่าแบบว่าหยุดเลยนะฮะ ไกด์ก็หายนะไกด์ของเราอะ พี่น้องกาฬสินธุ์นะครับ เดินนำหน้าเราไป เพื่อนครับ ขณะนี้เราขึ้นมาถึงชั้น 7นะครับ เนี่ยฮะวิว สวยนะครับ ไกด์เราหายครับ พาเรามาตัวเองไปได้นะครับไปได้ตัวเองไปได้ไปแล้วเลาะไปนี่แหละตามหน้าผาแต่เราไปไม่ได้ครับ เราต้องกลับทางเดิม เพื่อนๆชั้น 7ไม่จำเป็นไม่ต้องขึ้นมาไม่มีอะไรครับ ลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ